สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Minecraft นะครับ โอ้ยกว่าจะได้เล่นนะครับ ก็พอดี ไปนู่นไปนี่บ่อยๆนะครับ ต้องไปต่างจังหวัด เดี๋ยวไปออกกำลังกาย เดี๋ยวอะไรนู่นเดี๋ยวอะไรนี่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งเล่นเกมนะครับ หรือเล่นก็นั่งเล่นเกมอื่นนะครับ Minecraft ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็นานๆทีจะมาเล่นทีนะ มา cast เกมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเข้า Single Player นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมว่าจะไปเล่น map Survival Adventure นะครับ เป็นเกาะร้างนะครับ ก็ผมไปหา seed มานะครับ ของฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มานะครับ Control วี โอเคไปเลย seed นี้ครับเราขึ้นอยู่ตามด้านหน้า ตามน่าจะ ตามด้านล่างหน้าจอนะครับ โอเค Survival เราตั้งชื่อ map นี้ว่า Minecraft is land นะครับ LAND Minecraft is land ไปเลย ก็ไม่รู้นะครับ มันมีอะไรให้ทำบ้างนะ ผมก็ เล่นไป มั่วซั่วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแมปมันชื่ออะไร แต่มันให้ซีดมา เฮ้ย มันค้างแน่เลย สภาพนี้ โอ้ย โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้งเลยนะครับ เมื่อกี้มันค้างนะครับ ซึ่งแมปนี้นะครับ มันไม่ใช่ของเวอร์ชัน 1.4.7 นะ มันก็เลยน่าจะค้างนะครับ โอ้ย skeleton ผมก็ เข้ามาดูใน map แป๊บเดียวนะ ผมก็ตัดไม้ปุ๊บผมก็ล้ม map ทิ้งเลย แล้วก็หา map ใหม่โหลดเอา มาเขาก็มีต้นไม้ให้ตอนหนึ่ง sugar cane ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมี achievement อะไรทำบ้างเปล่า แต่ถ้าเป็นไปได้นะ ผมก็อาจจะเอาไปเล่นใน multi กับเพื่อนๆนะครับ แต่พวกเพื่อนผมก็ ไม่ค่อยได้มาเล่นเกม Minecraft ไปแล้วนะ เห็นไป เหมือนไปจุติอยู่เกมฮอนอะไรพวกนี้นะครับ ไปจุติอยู่เกมพวกนี้นะครับ โอเค โอเคดีจริงๆ โอ้ทางนี้ก็เป็นทางลงไป dungeon นะครับ ก็เดี๋ยวใครที่เอาไปเล่นนะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.4.7 นะครับ ผมไม่รู้เวอร์ชันใหม่มันออกยัง ผมขี้เกียจ นี่ นั่งรอมันโหลดแล้วลง mod ใหม่ รอมันอัปเดตแล้วลง mod ใหม่ก็ขี้เกียจทำนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอติดตามข่าวเอาดีกว่า ผมลืมพูด ใครที่เล่น 1.4.7 เหมือนผมนะครับ เอา seed ไปใส่แล้ว มันก็จะหลุดจากเกมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ได้ครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็เก็บ seed ไว้ก่อนนะ เพราะว่า อาหารในนี้สำคัญเหมือนกันครับ ข้างล่างนี่ทางจะเป็น dungeon นะ ไปตรงนั้น เสียง skeleton เฮ้ยแต่ผมเมื่อก่อนผมเคยเล่น map นี้มาก่อนนะครับ แต่มันเป็นข้างล่างมันจะเป็น spawn ซอมบี้นะ ผมเกิดมาถึงมันจะ ไอแต่ไอ ตอนนั้นผมเล่นในเวอร์ชัน 1.2.5 มั้ง ข้างล่างนี่ก็ไม่มีหลุมนะ แต่ตรงนี้เหมือนกันเป๊ะ ตัวล่างจะเป็น spawn skeleton นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเอ็กซเรย์ดูเลย ผมว่าเป็น spawn skeleton แน่เลย ดูเสียง ดูเสียงเนาะ น่าสงสัยนะครับ แป๊บนึงครับ ขอปรับไมค์ก่อน มันรัดหัวเกินไปนะ มันมึนเลยครับ รัดจนมึนเลย โอเค เราก็เอามาสัก 2-3 อันนะครับ อ่าฮะ เราก็ได้กล่องคราฟมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำบ้านตรงนี้เลยก็เป็นได้ ก็เดี๋ยวทำบ้านตรงนี้ดีกว่า ผมเห็นทำเลมันเหมาะดีเหมือนกัน อ่าฮะ อือฮึ เราก็รอภาวนาให้ต้นไม้มันโตนะครับ สำหรับแมป Survival Adventure อย่างงี้นะครับ เราก็ภาวนาให้ต้นไม้มันโตอย่างเดียวนะครับ ถ้าต้นไม้ไม่โตเราก็ ซวยไปนะครับ คืนแรกถ้าต้นไม้โต คืนนั้นคือเป็นคืนที่โชคดีนะสำหรับแมปพรุ่งนี้นะครับ เราจะไม่ทำบ้านบนดินนะครับ จะทำบ้านบนดินตอนเรามีไม้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องเก็บของไป แต่ตอนนี้ ตรงนี้ก็คือบ้าน สุดที่รักนะครับ เจออะไรเราก็เก็บไป อือฮึ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวขุดเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราอาจจะใช้ cobblestone มาสร้างเป็นบ้านก็ได้ใครจะไปรู้ ตรงนี้ก็เสี่ยงต่อการมีมอนเกิดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทอร์สนะครับ เราก็อาจจะต้องลงไปล่า skeleton กันข้างล่างนะครับ เพื่อทำเป็น bone ครับ มันในหินเราใช้เป็น cobblestone อย่างเดียว โอเค แค่นี้ครับ เราก็ได้บ้านกว้างมาแล้วครับ เอากล่องคาวางไว้ข้างล่างก็จบ อือฮึ ผมว่าผมอาจจะต้องลงไปล่า skeleton ก็เป็นได้ ในระหว่างนั้นผมก็ทำ pickaxe หินเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ เผื่อมันไม่พอ โอเค เผื่อเจอ coal ด้วย เจอ coal จะได้ไม่ต้องมาเผาถ่าน บ้านสไตล์ง่ายๆนะครับ ในฉบับภูมิ XMC นะครับ ฉบับภูมิ XMC บ้านสไตล์ง่ายๆ ขุดเป็นหลุม ใครไม่พอใจก็ขุดได้เพิ่มได้นะครับ สำหรับใครอยากจะทำแบบบ้าน ตอนแรกๆนะ เดี๋ยวผมลองขุดลงมาก่อน เสียงมาตรงนี้ อุ้ย spawn จริงด้วยเว้ย เฮ้ย spawn skeleton ว้า map นี้ทางจะมันจริงครับ อุ้ย เราเปิดให้ แสงอาทิตย์มันเผานะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้ torch ในการปักนะครับ ให้แสงอาทิตย์มันเผา skeleton ไป โอ้ยมันมียิงขู่เราไปด้วย อุ้ย อุ้ย ผมเล่น hard hard โอ้ ชักช้ายังไงนี่ เดี๋ยวผมไปทำที่ขุดหินกัน เราได้ยินเสียง skeleton โดนเผาแล้ว เอาหินหินหิน อ่ะฮะ ก็เอา seed ไปเล่นกันได้นะครับวันนี้ อุ๊ย เจ็บ อุ๊ย เจ็บ อุ๊ย แล้ว skeleton โดนเผาดิ อุ้ยเจ็บ โอเค โอ้ข้างล่าง skeleton เต็มเลยโอ้โหเจ็บ เราต้องเปิดทางให้โล่งครับ แค่คืนแรกก็ อุ้ย ตอนคืนเราไม่มีขนแกะเราจะนอน นอนไม่ได้ ให้มันยิงกันยิงกันเอง แล้วให้ของ drop มาที่เรานะเว้ย อ้าวต้นไม้โตแล้ว ครับ มันก็โชคดีของผมนะครับ เพราะมันโตในระหว่างนี้ก็โชคดีของผมนะครับ ไม้มี7อันแล้ว อ่าฮะ อ๋อฮะ แล้วมันยิงอะไรของมันอะ เฮ้ย เดี๋ยวดูต้นทางก่อน อุ้ย เออ นั่นแหละดีดี อุ้ย เดี๋ยวลงไปเก็บของนะครับ เราจะได้ใช้ที่ขุดหินเลย เพื่อความรวดเร็ว แต่มันก็จะยิงไปทางเรา กระโดดหลบ <laughs> อุ้ย มันไม่ทันเลย โอเค เราก็ขุดตรงนี้แหละ เรามักง่าย อุ้ย บวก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  บวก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  อุ้ย ตายเลย ตาย ตาย โอ้ โห โอ้โห สเกลได้มันเยอะจริงๆ เฮ้ย แต่เราได้กระดูกมาเยอะแล้ว กระดูกว่า เอ้ย เหมือนดังให้ดังอาทิตย์เผา อ้าว โง่โง่ เก็บกระดูกแล้วขึ้น โอ้ เราเป็น มันเป็นวิธีมักง่ายของคนนะแบบนี้ โอเค แล้วก็ปัก ให้เท่านี้นะครับ เราก็ได้กระดูกมาเยอะแล้ว แล้วก็ ต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ต้นแบบนี้ โอ้ย สนุกจริงๆอันนี้ ต้นไม้มันโตเองด้วย เฮ้ย ต้น ตัวตัน ห้ามให้มันขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะปิดทางไม่ให้มันขึ้น โอเค ปิดทางก่อน โอเค ผมอาจจะต้องเสกต้นเบิร์ชนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาถ่านสัก3อัน วูดแพลน2อ่ะฮะ โอเค ของกินเราได้ปุ๊บเรากินเลยนะครับ เลือดเราจะได้เพิ่มขึ้นเร็วๆนะครับ ผมรับรองครับท่านผู้ชมมองไม่เห็นครับมา เปิดแสงให้แล้วครับ โอเค อ่าฮะ มันไหม้เลยตอนนี้เนี่ย เอาเฮ้ยปักตรงนี้ทำไมล่ะ โอ้วันแรกก็รวยไม้แล้วครับ ยังไม่เลิกซาบเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดการต่อครับ แต่แบบนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีให้ทำอะไรกันบ้างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคปักทอดไว้แล้วเฮ้ยเลยเพิ่งเปิด อ่าฮะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาดูนะว่าไอเนี่ย มันจะดีขึ้นขนาดไหนครับสำหรับแมป Survival Island แล้วกัน ผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ แต่ผมเห็นมันเขียนอะไร Island Island ไม่รู้ นั่นแหละ เอาชื่อนี้ซะเลย นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าว่าไอ้แมปเนี้ยมันจะก้าวหน้าไปขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ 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 โอเค